เอาเลยครับ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม
ครับ
ครับ ครับ
วันหน้าเอาใหม่ตัวเฮา จอดนี่บ่
บ่ ไอ้ที่ออกไปอยู่
อ๋อ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
<laughs> ไปหาถ่าย ฮะ
ถ่ายรูปมันจะรูปนะครับ
ครับ อ้าว คืออีกแล้ว โอ้ย เลขบ่ถึง
เบิ่งอยู่ซุมื้อ
เดี๋ยว เลขบ่ถึงใครดอก มีคนถ่ายรูปอยู่
<laughs>
เอาไปตู้มาเนาะปะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม
ไดมอนด์เอิ้นพ่อหรือเอิ้นลุง เอิ้น
โอ้
เอิ้นน้า
น้าตัวเนาะ
ครับ
เอาเจ้าเป็นว่าเอาไหมติ เนี่ยเจ้าคือเฒ่าก็เล่าไอ้
เอาเขาบ่ได้เฮ็ดหมอคือเราเนาะ
อันนี้หมอยัง
ฮะ
เอาไหมไหม
หมอฟันเหรอ
หมอฟัน ฟันอย่างเดียว ไปรอหนา หาไปสิไป
เดี๋ยวสิไปอยู่
พี่บอกยังได้บอกว่าไทยได้ไหม
จัก
นี่พาลูกพี่อยู่ เพิ่นรถบ่มีหม่องจอดนี่ เพิ่นเดือดร้อนแทนลูกน้อง
รถไผบ่มีหม่องจอด
นี่ละรถสุด รถเสิร์ช รถลังนี่ละ
เอาเขาก็จอดแล้วได้ล่ะนี่ ก็จ่ายเงินให้เขาแค่นั้นก็จบ
เออ บ่อยากเสียใจเงิน
ไปดอก ไปไดมอนด์ ไป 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 แม่น ข่อยถามเขา เขาติดจังได๋ ข่อยว่า เขาว่ายิงหนังสติ๊กขึ้นไป พะนะ โอ้ย เว้าไปหลาย เขาว่า เขาผูกเสร็จแล้วเขาก็ดึง วัดมัดก้อนหินขึ้นไป แล้วก็เขาก็ดึง
โอ้ เอาลง เอาลงได้ปะเนี่ย
จักเนาะ มา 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 เดี๋ยวก็จะแต่งหน้าแล้วนะครับ แต่งหน้าแต่งตาแล้ว เห็นหุ่นก็อุ่นใจไหม เห็นหุ่นก็อุ่นใจเนาะ สุดยอดอีหลี ขายหยังเนาะจ้ะ
ฮะ
ขายหยัง
ขายหยังค่ะ
มาขายหยัง ขายลูกโป่งบ่
บ่ค่ะ มาขายอะไร
ปลาหมึกย่างบ่
บ่แม่นค่ะ มาขายลูกชิ้นค่ะ
โอ้
ลูกชิ้นกับไส้กรอก
คืออยู่ดอก
อยู่มุมทางพุ่น
เพราะว่าหน้าคือลูกชิ้นอยู่
อุ้ย อุ้ย เลย
เป็นไงซิด โอ้ มีเหื่อมีแฮงแท้ อ้าว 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 ไปไสน่ะ โอ้ กลิ่นดีมากเลยอะ อันนี้ของไผได้บ่าวเอกบ่นี่ ของบ่าวเอก
ไปเข้าเต็นท์ เนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอ่ะ
เขาไปนั่งอยู่ในเต็นท์
ไปเข้าไปเข้าไป มันอยากรอบ่ มาคูเปอร์มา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  มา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  ไปใส่อะไรน่ะ
แม่งมีแขกนะครับ
แม่นบ่
แม่นอยู่
สิมีคนบ่
มีโพด
โอ้ โอ้ย ลำบาก ลำบากยากแค้นเพื่อนพี่น้องเอ้ยกว่าสิได้แต่ละคลิป เพลงหยังหนอ เพลงหยังอ่ะ เพลงหยัง แม่นบ่เออพวก เอาขึ้นยังงามใช่ไหม บอสอ่ะ
เจอกันคลิปต่อไปค่ะ
อ้าว เดี๋ยว มึงอย่าเอาเปรียบกู มึงหามคืน
สวัสดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแปมลำเพลิน OFFICIAL
เอามือแรกไปกินอีหยังมือแรก
หมูทะ
อย่าออกไปก่อนหมู่หลาย
ออกไปจังไหนอย่าของว่าจะไปกินข้าวต้มไหม
อีเบียร์อีเบียร์ต้มกู เบียร์พ่อหาร้านข้าวต้มแล้วอุ้ยหนูมาทะเลกับผีบาท
อุ้ย
อีผากมึงเอ้ย
เป็นลูกแบบนี้เนาะน้องนะพ่อก็รอไปกินข้าวต้มอยู่
จัดการ มันเสือกไปกินหมากอร่อย
แซ่บ หมูกระทะแซ่บแซ่บมื้อนี้จะไปกินอีกหมูกระทะ
โอ้เวทีสวยมากเลย เวทีสวยมากเลย มันมาได้ยินดอกแปม ฉากแรกนะฉากแรกทำเป็นเล่นนะ
เอาเราอยู่ฉากแรกเหรอ
ฉากแรกเหมือนเดิม เออ ไหน สวัสดีครับ
พ่อกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถูกไหมครับหวยอ่ะ
โอ้ยบ่ถือก ซื้อ
เตรียมเผาสำนักเลยครับ
ซื้อ7181ออก915แดกดากมันนี่
รถอุบัติเหตุคราวที่แล้วชนคอสะพานไง
โอ้
อะไร
ที่รถไปเกิดอุบัติเหตุ
9547นะบอกโอ้ยมันกันแหละแต่มันเสียออกดอก
ซื้อนำมาสันไม่ออก
เอ้าพี่น้องเพิ่นมาหลายตัวนี่
จริงหรอกในโทรศัพท์อีก
เขาว่าอย่างนั้นแหละ
แต่พี่เขารออยู่แล้วตลอด
เสี่ยบี้เขารออยู่แล้วเพราะว่าแอดมินอยู่ตรงไหนเขาก็อยู่ตรงนั้นแหละ
เขาอยู่คู่กับสาวๆอยู่แล้วครับ
แอดมินอยู่ตรงไหนเขาอยู่ตรงนั้นแหละเสี่ยบี้เออ สวัสดีครับ ครับผม ได้ เออเอามันก็ไปทาง กดไม้ กดตัวขาวตัวขาวดิตัวขาว โอเคขอบคุณครับ อ้าวพี่น้องมาแล้วตัวนี้ พี่น้องมาแล้วพี่น้องมาแล้ว มาก่อนนางหนามาสายนางหลังเด้อ พุ่นน่ะ พี่น้องมาแล้วพี่น้องมาแล้วพุ่น
ว่าจะมาตั้งแต่ช้าก็ไปเท
อ๋อ ครับสวัสดีครับ ครับ โอเคครับผม
สาวมาแล้วบ่
กำลังมากำลังมา ครับผม โอเคครับ
ขอถ่ายหน่อยค่ะ
จ้า
ไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บ
โอ้ คนเบิ่งคลิปข่อยหลายได้อนี่เนาะ
แม่ อยากเห็นลูกมานานแล้ว
โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวก็ขายตั๋วแล้วนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศ อะไรอะไร สบู่อะไรนะ สบู่อิงออน ใช้แล้วหน้าขาวอย่างนี้ใช่ไหม
หน้าขาวนี่ค่ะ
ว่าอยากกินอันว่าบ่มีเนาะ
เทียบเลยค่ะเทียบเลย
ไม่ถ่านไม่เอานะ
จะบอกว่าเทียบข้างหลัง
เทียบถ่านเดี๋ยวเทียบถ่านข้างหลังเลยโอ้ยหน้าสวยมากเลย ไม่มีไอ้นั่นเหรอสามอะไรกัน โสโบที
พรุ่งนี้
วันนี้คนจะเยอะนะวันนี้
กินข้าวยัง
กินเมื่อคนอ้วนคนหลายหลายไม่เอาไม่เอา เพิ่นเอากับเขามาให้หลายหลาย
ทำกับข้าวมาจากบ้าน
เอาพี่น้องครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม